ก่อน อี พี ที่สิบแปด นะครับ เราพานางฟ้ามาให้นางฟ้าเช็คก่อนนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้โห ให้นางฟ้าเช็คอยู่นะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ย ก็ไปปั่นกันเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับในรายการปั่นสบายสบายสไตล์ MR.ZUZU วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับ โอ้โหวันนี้ MR.ZUZU มาร่วมกิจกรรมกับช่องสงขลา Hidden Gem นะครับเป็นไงเป็นไงโอ้โห มากับบอสนะครับวันนี้ออกมากับบอสของผมนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ปั่นสบายสบายสไตล์ MR.ZUZU ด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ โอ้ยก็ไปกันต่อครับโอ้โห บรรยากาศสวยงามมากเลยครับคลาสสิกครับคลาสสิกครับ โรแมนติกครับโรแมนติกนะครับ แต่เจ้านางฟ้าของ MR.ZUZU วันนี้ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับเป็นไงเป็นไงโอ้ย ตะเกียบก็ดุ้งนะครับโอ้ยอ้าอ้าอ้า ล้อก็เบี้ยวครับโอ้ยเป็นไงเป็นไง แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะครับของน้ำตกโตนงาช้างไงครับโอ้ย MR.ZUZU มากับพวกพี่พรีกันนะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย ปั่นสบายสบายครับสบายสบาย ในสไตล์ MR.ZUZU นะครับ เราจะไปน้ำตกโตนงาช้างกันนะครับ น้ำตกโตนงาช้างอะครับ สวยเหมือนนางในฝันเลยนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้ย โอ้ยเห็นหรือเปล่าพวกพี่ๆบรรยากาศอบอุ่นมากเลยครับตอนนี้โอ้ย คลาสสิกครับคลาสสิกครับโอ้ย อยากมีบรรยากาศแบบนี้ครับโอ้ยปั่น แต่ถ้าได้เธอมาปั่นข้างๆก็คงจะดีนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห ไปกันต่อครับ อ๋อวันนี้ท้องฟ้ามีหลายชั้นนะครับแต่ใจฉันนะมีแต่เธอนะครับ <laughs> อ่าก็ยาวกันไปเลยนะครับ MR.ZUZU เข้าสู่บรรยากาศที่คลาสสิกนะครับของน้ำตกโตนงาช้างนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในจังหวัดสงขลาก็ว่าได้นะครับน้ำตกโตนงาช้างอะครับ โอ้ยใครที่ไม่เคยมาก็มากันได้นะครับน้ำตกโตนงาช้างนะครับสวยนะครับสวยนะครับ MR.ZUZU ว่าสวยนะครับ โอ้ย ยาวกันไปเลยครับ MR.ZUZU มากับพวกพี่ๆที่น่ารักน่ารักนะครับวันนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย ยาวไปเลยครับ โอ้ย โอ้ยสังเกตดูเจ้านางฟ้านะครับโอ้ยเป็นไงโอ้ย Limited Edition ของ MR.ZUZU นะครับเธอไม่สมบูรณ์อยู่นะครับตอนนี้โอ้ย ตะเกียบก็ดุ้งล้อก็เบี้ยวนะครับเป็นไงเป็นไง แต่อยากพานางฟ้าเข้าสู่บรรยากาศที่คลาสสิกและก็โรแมนติกนะครับโอ้ย ยาวไปเลยครับ MR.ZUZU โอ้ย อ่าพานางฟ้าดูบรรยากาศรอบๆไปนะครับ โอ้ยยาวไปเลยครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยบรรยากาศรอบๆสวยนะครับ นางในฝันสวยแบบไหนบรรยากาศสวยแบบนั้นนะครับ <laughs> โอ้ยเป็นไงโอ้ยตอนนี้บรรยากาศข้างหน้าโอ้ยเจออุปสรรคอีกแล้วนะครับโอ้ย MR.ZUZU ต้องเผชิญอุปสรรคอีกแล้วนะครับเป็นเนินเป็นโคกเป็นภูเขานะครับโอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อเธอ MR.ZUZU ทำได้ทุกอย่างครับอุปสรรคมากแค่ไหน MR.ZUZU จะเผชิญให้ได้นะครับ สับเกียร์เจ้านางฟ้าก่อนครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยเป็นไงโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย ขึ้นเนินไปเลยนะครับ ถนนมันลื่นด้วยครับ มอไซค์เบรกไม่อยู่
เวลา เว็บผมกันพอรถสองคนแล้วหนักเบรกไม่ค่อยอยู่กัน
อืม
กดเกือบจมเลยก็เลยว่าจะพาไปเข้าร้านอยู่
อ่าเห็นหรือเปล่าโอ้ยบรรยากาศ โอ้ยอบอุ่นมากเลยครับคิดถึงพ่อน้องเจมมากเลยครับพ่อน้องเจม เอฟ ซี ตัวยงครับโอ้ยกับบอสรองของผมครับ โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยอยากให้แกมาปั่นด้วยนะครับโอ้ยแต่ว่าแกติดภารกิจนะครับวันนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไง เสียดายมากเลยครับ ถ้าพวกพี่ๆมากันครบอะครับจะอบอุ่นวันนี้นะครับโอ้ย ไปกันต่อครับ ย่างเด็กข้างบ้าน
ไม่ช่วยถืออ่ะ
ถึงเด็กข้างบ้านมันติด มันติดเบียร์ไง มันขี้เมาไง
<laughs> เอาเนี่ยเอานอนไม่ได้เลย
ใช่ แล้ววันนั้นมันนัดผมไปไปถ่ายที่สะพานเอกชัยอ่ะ แล้วมันไปกินยาดอง
ไปไม่ได้
แล้วมันไปไม่รอดแล้วผมก็เลยต้องถ่ายเองอ่ะพี่คิดดูอ่ะ
งานงอกเลยนะ
แล้วสะพานเอกชัยอ่ะสวยมากเลย
แต่ลำบากนะบางคนทำงานดีแต่ว่านั้นเป็นนักมันก็
ไม่ แล้วพี่คิดดูอ่ะสะพานเอกชัยสวยไหมสวยสวยนะ แล้วผมต้องไปถ่ายเอง โอ้ยตอนนี้กำลังเข้าสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างนะครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ย สวยแน่นอนนะครับตอนนี้MR.ZUZUกำลังพาท่านผู้ชมอ่ะ เข้าสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ย แต่เสียดายนะครับที่MR.ZUZUไม่มีโดรนนะครับโอ้ยได้ถ่ายภาพมุมสูงนะครับตามจริงอ่ะโอ้ย โอ้ย เป็นช่องที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ <laughs>
ขอสปอนเซอร์
ไปกันต่อครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ยทะยานเข้าสู่ อุทยานแห่งชาติ รักษาพันธุ์สัตว์ป่า โตนงาช้างครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ย ไปกันต่อครับ เอาบรรยากาศเข้าโค้งอีกครั้งนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห คลาสสิกมากเลยครับโอ้โห พานางฟ้าแบบไม่สมบูรณ์เนี่ยครับโอ้ย เห็นหรือเปล่าโอ้ยเห็นหรือเปล่าครับโอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ปั่นสบายสบายสไตล์MR.ZUZUด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ อ๋อเห็นหรือเปล่าโอ้ย สัมภาระด้านหลังครับ เหมือนแบกเธอมาทั้งชีวิตนะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงครับโอ้ยแบกเธอมาทั้งชีวิตเลยครับ โอ้ยเธอเข้ามาอยู่ในหัวใจ ต้องแบกเธอมาทั้ง ต้องแบกเธอโอ้ยหนักมากเลยครับหนักมากเลยครับโอ้โอ้ย แบกเธออยู่ครับ โอ้ยนางฟ้า ไปกันต่อครับ เดี๋ยวแวะจ่ายตังค์ก่อนนะครับเป็นไงเป็นไง ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้นะครับผู้ชายคนนี้ขอเป็นพระรองก็ได้นะครับโอ้ย ขอเป็นพระรองก็ได้นะครับ โอ้ยตอนนี้เข้าสู่ เขตอุทยานโตนงาช้างแล้วนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้ยบรรยากาศสวยหรือเปล่านะครับโอ้ยอยากให้เธอมาปั่นด้วยกับมิสเตอร์ซูซูนะครับเธอคนไหนก็ไม่รู้ครับโอ้ย <laughs> ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ ยังหาไม่เจอนะครับเธอคนไหนก็ไม่รู้ครับโอ้ยเป็นไงเป็นไง <laughs> ยาวไปเลยครับมิสเตอร์ซูซู
ดูวิ่งรับจ้าง ดูอยากแสดงความเหนื่อย
อ๋อจริงเหรอ อ๋อไม่เหนื่อยเลยครับไม่เหนื่อยเลยครับ <laughs> แต่ใจจริงอะเหนื่อยนะครับ <laughs> โอ้ยไม่เหนื่อยเลยครับไม่เหนื่อยเลยครับ เห็นหรือเปล่าโอ้ยไม่เหนื่อยเลยครับ เนินทั้งนั้นครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงเนินทั้งนั้นครับโอ้ย โอ้ย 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 เจออุปสรรคอีกแล้วครับมิสเตอร์ซูซู สับเกียร์ก่อนสับเกียร์ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ถ้าจะปัดเบา ขอแรงขา
พี่หัวเขาไม่ค่อยดีเหรอ
ใช้หัวเข่า
พี่รุ่นนะ <laughs> พี่ยอมไม่ได้ ได้ พี่อะทางเรียบได้ได้หมดแต่อย่าอย่าอย่าเนิน ฮะ
ก็ผมต้องปรับเกียร์ไง
จริง โอ้ยเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว นี่บอสของพี่อะขึ้นเขาเซียนมากเลยนะพี่บอย โอ้ย โอ้ย โอ้ยขึ้นเนินอยู่นะครับตอนนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงครับโอ้ย ขึ้นเนินอยู่นะครับ พานางฟ้าขึ้นเนินอยู่นะครับ โอ้ย พานางฟ้าขึ้นเนินอยู่นะครับโอ้ย ยังไหวอยู่นะครับตอนนี้โอ้ย ยังไหวอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอ้ย โอ้ย แต่ลิ้นพันไปหมดแล้วครับโอ้ยเป็นไงเป็นไง ขึ้นเนินไปเลยครับมิสเตอร์ซูซู ยาวไปเลยครับ ขอตัดภาพก่อนครับขอตัดภาพก่อนครับ ขอเข็นดีกว่านะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับกับเนินนะ ขอเข็นเจ้านางฟ้าก่อนนะครับโอ้ย มิสเตอร์ซูซูไม่ใช่สายเสือภูเขานะครับ สายเสือหมอบนะครับทางเรียบครับทางเรียบ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้เหนื่อยครับเหนื่อย <laughs> ขึ้นเนิน โอ้เหนื่อยมากเลยครับ
ไปเรื่อยๆครับ
โอ้
ไม่ที่จริงแกปั่นไว้แกจะทำคอนเทนต์หรอก
เนินอ่ะยาวมากเลยโอ้ย ยาว
ทำไมพี่แสดงไม่เหมือนกัน ไม่ได้คอนเทนต์ใช่ไหม
โอ้ย ไปกันต่อครับโอ้ยแรงกลับมาแล้วครับ ยาวไปเลย มาครับโอ้ย ระบบเกียร์บูเต็กกามันต้องช่วยมิสเตอร์ซูซูได้ครับโอ้ย เป็นไงโอ้ย เฟืองหลังสามสี่ครับโอ้ยเฟืองหลังสามสี่นะครับ อูเต็กกานะครับโอ้ย ออเตรออเตรรถแชมป์โลกมันต้องช่วยมิสเตอร์ซูซูได้นะครับ มีหนึ่งร้อยคันในจักรวาลครับโอ้ย ไปกันต่อครับ โอ้ โอ้ย โอ้ยก็ให้เจ้านางฟ้าดูบรรยากาศรอบๆภายในน้ำตกโตนงาช้างนะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย ตอนนี้จอดเธอจอดเธอให้เธอพักผ่อนอยู่นะครับเธอเจ็บอยู่นะครับโอ้ย บริษัทเบียนเชียเห็นหรือเปล่าโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยส่งออเตรียซีมาให้มิสเตอร์ซูซูรีวิวให้ได้นะครับ <laughs> ไปกันต่อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ปั่นสบายสบายสไตล์มิสเตอร์ซูซูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาลงน้ำหมดแล้วอ่ะ มี ยังมีคนไม่ลงน้ำอ่ะ
ไม่พี่ไม่ลง เอาภาพนิ่งภาพนิ่งกันภาพภาพนิ่งภาพนิ่ง ภาพนิ่งด้วย
ทำไมคุณถึงไม่ลงน้ำครับ
ผมกลัวน้ำครับ
ทำไมกลัวน้ำครับ
หัวใจมันสั่นครับโอ้ยเจอเธอไม่ได้ครับ หัวใจสั่นครับ
เห็นไหมครับทุกคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะ
หัวใจผมตอนนี้มันหนาวไปหมดแล้วโอ้ย
แต่คุณจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
กลัวกลัวมิสเตอร์ซูซูกลัวครับโอ้ย
มีอะไรทิ้งไหมครับออส มี ฝากไว้หมดแล้ว
อ่า ตอนนี้ก็ เล่นน้ำเล่นอะไรกันเสร็จแล้วโอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหัวใจครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหมิสเตอร์ซูซู อ่ากำลังจะกลับแล้วนะครับโอ้โห อ่าขากลับเป็นบรรยากาศอีกแบบนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้โหบรรยากาศเล่นน้ำเมื่อกี้ครับอบอุ่นมากเลยครับอบอุ่นมากเลยครับโอ้โหกล้องสั่นครับโอ้โหขออภัยครับขออภัยครับโอ้โหกล้องสั่นครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้ย โอ้ยถ่ายเองก็แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ปั่นสบายๆสไตล์มิสเตอร์ซูซูด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้มิสเตอร์ซูซูก็ออกจากเขตอุทยาน รักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างนะครับหรือว่าน้ำตกโตนงาช้างของหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะครับ โอ้ยเป็นไงเป็นไงครับสวยหรือเปล่าครับโอ้ย ให้ดูเมื่อกี้ครับสวยมากเลยครับ โอ้ย โอ้ยก็ก็ ขากลับครับแต่เปลี่ยนเส้นทางนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้โหขากลับนะครับ เปลี่ยนเส้นทางนะครับให้ดูบรรยากาศอีกครั้งนะครับเห็นหรือเปล่าโอ้โหเต็มไปด้วยป่ายางทั้งนั้นครับ คลาสสิกนะครับคลาสสิกโอ้โห โอ้ยคนละเรื่องเลยนะครับขากลับโอ้ยมิสเตอร์ซูซู พาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมานะครับมาทางใหม่นะครับ โอ้ยแต่ต้องเผชิญอีกแล้วครับโอ้ยอุปสรรคโอ้โห เห็นหรือเปล่า โอ้โห ไม่เป็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ชายคนนี้ ทำได้ทุกอย่างครับเพื่อเธอครับโอ้ย ทำได้ทุกอย่างครับ ยาวไปเลยครับมิสเตอร์ซูซู โอ้ย ป่ายางป่ายางโอ้ยเห็นหรือเปล่า สวยมากเลยครับ เป็นต่อครับ โอ้ย เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปออกวังพานะครับวังพา อ่า พาเจ้านางฟ้าไปเส้นทางใหม่นะครับ โอ้ย พาเจ้านางฟ้าไปเส้นทางใหม่นะครับวันนี้ โอ้ย แต่นางฟ้าไม่สมบูรณ์อยู่นะครับ ปั่นทั้งแบบ ทั้งแบบล้อเบี้ยว อ่า ตะเกียบดุ้งเนี่ยครับ ไม่เป็นไรครับผมมิสเตอร์ซูซูทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าส่งเจ้าออเตรียซีมาให้มิสเตอร์ซูซูรีวิวอ่ะโอ้โห คันนี้มิสเตอร์ซูซูมิสเตอร์ซูซูจะแขวนไว้เลยครับ แขวนไว้บนหิ้งเลยครับ บูชาบูชาครับโอ้โห เป็นไงเป็นไง ไปกันต่อครับ กลับครับกลับครับโอ้ยเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันครับหลงครับหลงครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ย หลงครับหลงครับ <laughs> ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ โอ้ย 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 ขึ้นโคกอีกแล้วครับ <laughs> จีบยากจีบเย็นซะเหลือเกินครับ ขึ้นโคกอีกแล้ว โอ้โห อุปสรรคเยอะซะเหลือเกินครับ นางฟ้าของมิสเตอร์ซูซูครับโอ้โห อืม ไปกันต่อครับไปกันต่อครับไม่เป็นไรครับผู้ชายคนนี้ ทำได้ทุกอย่างครับ ยาวไปเลยครับมิสเตอร์ซูซูยาวไปยาวไป ป่ายางทั้งนั้น โอ้เห็นหรือเปล่า ทำได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับโอ้ย เนินน่ะเนินยาวนะครับตอนนี้ <laughs> เสือซุ่มครับเสือซุ่มครับ แอบซ้อมมานะครับ
ยาไฟยาไฟ ยาวจนยืดแล้ว โอเคดี
ลงเนินครับให้ลงทั้งวันก็ได้ครับ โอ้ยก็ให้ดูบรรยากาศ กันไปก่อนนะครับเป็นบริเวณ ขากลับนะครับจากน้ำตกโตนงาช้างนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้ย บรรยากาศก็สวยนะครับพามาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับแต่เมื่อกี้หลงนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่หลงแน่นอนครับ ไม่หลงแน่นอนครับ อ่า สวยนะครับบรรยากาศขากลับจากน้ำตกโตนงาช้างนะครับเป็นเส้นทางใหม่นะครับ มิสเตอร์ซูซูไม่เคยพาท่านผู้ชมมาทีนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ โอ้ยเห็นหรือเปล่าเส้นทางใหม่ครับโอ้ยเป็นไงคลาสสิกครับคลาสสิกครับ โอ้ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ย เป็นไงเป็นไงโอ้ย ใครเคยมามั่งครับโอ้ยท่านผู้ชมเคยมาหรือเปล่าเส้นทางนี้โอ้ย แต่มิสเตอร์ซูซูไม่เคยมานะครับ สับสนไปหมดแล้วครับชีวิตของมิสเตอร์ซูซู ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ โอ้ย ขึ้นโคกอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย อุปสรรคเยอะซะเหลือเกินครับ โอ้ย อ่าตอนนี้มิสเตอร์ซูซูขออนุญาตจบทริปเพียงเท่านี้นะครับโอ้ย เป็นไงเป็นไง แต่มิสเตอร์ซูซูขออนุญาตจบทริปเพียงเท่านี้นะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ปั่นสบายๆสไตล์มิสเตอร์ซูซูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ